ตอนที่สมัครเข้ามาตอนแรกเนี่ยยังเป็นระบบตัวแทนเดี่ยวอยู่ แต่พอวันหนึ่งศรีกรุงเปิดระบบ เอ็ม จี เอ็ม เราเลยรู้ว่าตรงนี้แหละคือจะเป็นช่องทางที่ทำให้เรามีรายได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องออกไม่ต้องออกจากงานประจำได้ ก็ตั้งแต่เข้ามาพอเราเห็นเส้นทางแล้วว่าเส้นทางนี้สามารถที่จะสร้างรายได้เลย เราไม่มองอย่างอื่นเลย เรามุ่งหน้าทำเส้นทางนี้อย่างจริงจังเลย ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีเนี่ยมันก็มันก็ลงตัวกับงานประจำได้ ตอนแรกเนี่ยเราก็สมัครเข้ามาเพื่อที่จะทำเป็นอาชีพเสริมแค่นั้นเอง โดยที่เราเราก็ไม่ได้หวังหรอกว่ามันมันจะเป็นอาชีพเสริมที่มีที่มีหลักแสนขนาดนี้ พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นว่า สิ่งที่เราคิดมันถูก สิ่งที่เราทำมันได้ จากที่เราเห็นตรงนั้นเราเชื่อเลยว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆในระยะยาวเนี่ยเราสามารถที่จะมีรายได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นโดยไม่จำกัดแน่นอน ถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคนที่ เขามีรายได้เกินรายได้ประจำแล้วเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจที่จะลาออกมาทำก็ได้ แต่สำหรับผมผมมองว่าถ้ามันสามารถทำควบคู่กันได้ เราสามารถที่จะทำควบคู่กับงานที่เรายังรักได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าที่เราสามารถที่จะมีรายได้ทั้งสองทางควบคู่กันไปโดยไม่กระทบกันเลย หลังจากที่ทำมาหลาย ๆ อาชีพเนี่ยพบว่าอาชีพนี้ตอบโจทย์ที่สุดทำงานง่ายที่สุดและมีรายได้เยอะเยอะเยอะที่สุด ถ้าคนที่ไม่เชื่อคุณต้องลองลองดูก่อน ต้องลองดูดูก่อนว่า ถ้าคุณทำสักปีสองปีแล้วมันแล้วมันไม่ได้จริง ๆ คุณก็ค่อยไปทำอาชีพอื่น เพราะว่าการทำอาชีพอื่นปีหรือสองปี มันไม่ทำให้คุณมีรายได้มากกว่าศรีกรุงแน่นอน ถ้าเกิดทำแล้วดี ใช่ไหมครับ อาชีพนี้ทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนและมั่นคงต่อไป สวัสดีครับ ผมณัฐธรรมชาติ สืบสินสกุลชัย สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับแพลตินัมหนึ่งสามบวก ในนามของหจก ที เอ็ม ซี Business Group ครับ ผมต้องบอกว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ที่มีสปอตไลท์ สามสี่ ดวงส่องหน้าจอผมนะครับ โชคดี ผมโชคดีกว่าคุณตั้มนิดนึงฮะ ผม ได้มาลองเวทีก่อน นะครับ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าคุณตั้มรู้ได้ไงฮะ ผมเกลียดวันจันทร์ครับ อืมครับ ก็ ต้องย้อนเล่าเล่านิดนึงก่อนนะครับว่า สมัยที่ผม ยังเรียนไม่จบนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผมก็เกษียณอายุราชการแล้ว นะครับ ลองคิดดูนะครับว่าจาก สภาพสถานะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องทำงานทั้งสองท่านมีรายได้ประมาณแสนแสนกว่าบาทต่อเดือน นะครับ แล้วผมเป็นลูกคนเดียว อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือผมทำงานเพียงคนเดียว สถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นจะเป็นยังไงครับ จาก ฐานะครอบครัวที่มีรายได้หลักแสนเหลือหลักหมื่นต้นๆในระบบราชการ นะครับ ตอนนั้นผมต้องทำไงฮะ ผมก็ต้อง ดิ้นรนหาอาชีพเสริมใช่ไหมครับอ่าผมลองทำอาชีพเสริมมามาหลายๆอย่างแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น อัดซีดีขายก็เคย ส่งขนมเค้กก็เคย นะครับ เคยมีมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ไปรับติดตั้ง ยู บี ซี นะครับระบบโทรทัศน์ปีนเสาก็เคยทำมาแล้วนะครับจนมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมเห็นว่าเออเราน่าจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งทำที่แบบมันควบคู่กับงานกับงานประจำได้นะครับอย่างอย่างจริงจังก็เลย ลองมองหาครับตอนนั้นก็ไปเจอธุรกิจประกันภัย นะครับตอนนั้นผมลองหา หลายๆที่นะครับผมโทรไปหลายๆที่เขาบอกว่าเขารับพนักงานประจำครับเขาไม่รับฟรีแลนซ์ ผมก็เลยลองหาต่อครับผมก็มาเจอเฮียศรีกรุงครับ ผมเข้ามาเจอเฮียศรีกรุงครั้งครั้งแรกๆด้วยความงุนงงว่าเอ๊ะธุรกิจประกันภัยเนี่ยมันมีมันเป็นเป็นอะไรยังไงนะครับ ตอนนั้นศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ทำเป็นลักษณะของตัวแทนเดี่ยว นะครับตัวแทนเดี่ยวผมก็ขายไปทุกทุกทุกท่านที่เคยเข้ามาเป็นตัวแทนเดี่ยวจะรู้ว่า คนที่ทำงานประจำไปด้วยและอยากขายประกันไปด้วยมันจะขายใครครับ มันก็คงจะต้องขายเพื่อนขายพี่ขายน้องขายคนที่ทำงานกันอยู่แค่นั้นใช่ไหมครับมันก็จะเป็นวงวงแคบๆผมก็คิดว่าทุกคนก็คงเจอสถานการณ์นี้เหมือนกัน จนปีห้าสองครับอย่างที่เฮียพูดบอกว่า เฮียเปิดระบบ เอ็ม จี เอ็ม ตอนนั้นผมรู้เลยว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ทำให้ผมมีรายได้มากกว่าการที่ผมขายเอง ใช่ไหมครับ หลังจากที่ ผมลองเข้ามาในธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม แล้วแล้วนะครับก็พบว่าเส้นทางนี้แหละจะเป็นเส้นทางที่ทำให้ผมมีรายได้มากขึ้นกว่าการขายเองแน่นอน นะครับ วันนี้นะครับผมคงไม่มาเล่าว่า ผมเคยทำอะไรมาก่อน ผมเคย ทำกิจกรรมอะไรผมประสบความสำเร็จยังไงและขอให้คุณทำตามผม เพราะอะไรครับ สถานการณ์เปลี่ยนไปครับความคิดของคนเปลี่ยนไปนะครับบริษัทเปลี่ยนไปและที่สำคัญคือเทคโนโลยีเปลี่ยนไปครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบที่เป็นคุณเองครับไม่ต้องเหมือนผมนะครับ ครับผมอยากจะให้ ผมจะมีผมจะมีเคล็ดลับอยู่ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไปทีละข้อนะครับหนึ่งก็คือขอให้คุณตั้งเป้าหมาย นะครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยบางทีเรามองว่าเป็นการตั้งเป้าการทำงานอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ผมกำลังมองว่าวันนี้ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องนึงมันเหมือนกับการปักหมุด จี พี เอส การเดินทางครับ วันนี้เรากำลังปักหมุด จี พี เอส ว่าวันนี้คุณจะเป็นอะไรในสถานการณ์ที่คุณเป็นนะครับคุณจะไปทางไหน คุณคุณอยากคุณอยากเป็นอะไรนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันมี environment ไม่เหมือนกัน ผมในฐานะซึ่งทำงานประจำอยู่แล้ว ผมรู้ว่าสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของผมคืออะไรครับ ข้อจำกัดของคนทำงานประจำคือ เวลาแต่สิ่งที่ผมมีแน่นอนคือ เงินเดือน ถูกต้องไหมครับผมสามารถที่จะเจียดเงินเดือนส่วนหนึ่งมาลงทุนในสิ่งที่ผมอยากอยากทำได้ และเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันอยากอยากจะเป็น เราสามารถบริหารเวลาได้ครับว่า หลังเลิกงานเราจะไปไหนเสาร์อาทิตย์เราจะทำอะไร ใช่ไหมครับหลังจากที่คุณ เริ่มต้นเริ่มต้นวางแผนแล้วนะครับงานในงานในศรีกรุงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน นะครับ คืองานขายกับงานขยายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากเราเราอยากเราอยากจะเป็นอะไร ทีนี้ถ้าคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากจะทำอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำสิ่งที่คุณแอมพูดถูกครับ อาชีพเสริมมันมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าคุณ search อินเทอร์เน็ตนะแล้วเจออาชีพเสริมคุณจะเจออะไรบ้างครับ ขายเครื่องสำอาง ขายครีม ขายอาหารเสริม ถูกต้องไหมครับ อาชีพเสริมเหล่านั้นดีครับ แต่คุณลองคิดดู อาชีพเสริมเหล่านั้นดีครับ ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก แต่มันเป็นระยะเวลาอันสั้น คุณหยุดเมื่อไหร่รายได้คุณหยุดเมื่อนั้นถูกถูกต้องไหมครับ วันนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ตั้งเป้าให้ไกลกว่าอาชีพเสริมครับ เราอยากจะเดินทางไปสู่ passive land ครับ ดินแดนที่มีแต่ passive income นะครับ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าคุณจะไปสู่ passive land อะไรก็ตามที่ทำให้คุณถึงเป้าหมายที่เป็น passive land ได้ ขอให้คุณทำครับ อะไรก็ตามที่ยังไม่เป็นเป้าหมายที่ทำให้คุณไปถึง passive land คุณแวะไปดูได้ครับ แต่อย่าแวะนานนะครับ มันเสียมันเสียเวลา แวะไปดูว่าเขาทำอะไร แล้วเราก็เอากลับมาปรับใช้ในสิ่งที่เราเป็นนะครับ ต่อไปนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในระบบ เอ็ม จี เอ็ม ผมตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามา ผมเชื่อมั่นในระบบ เอ็ม จี เอ็ม ตั้งแต่แรก ๆ เลย เพราะเชื่อว่าธุรกิจนี้ อาชีพนี้ โครงสร้างแบบนี้จะทำให้ผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน โดยทำงานควบคู่กับงานกับงานประจำได้นะครับ หลังจากที่คุณมีความเชื่อมั่นแล้ว ขอให้คุณวางแผนครับ ผมพูดเหมือนกับคุณตั้มกับคุณแอมเลย คือทุกคนจะต้องวางแผนให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่การวางแผนของคนทำงานประจำเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องคิดเยอะสักนิดนึงครับ มันเหมือนกับการรูดซิปครับ เป้าหมายอยู่ที่ซิปนะครับ ถ้าคุณรูดซิปไปเนี่ยมันมีสองข้างใช่ไหมถ้ามันผสานกันไปได้เนี่ยมันก็จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าคุณรูดซิปไม่ดี มันก็ไปไปไม่ถึงเป้าหมายมีมีติดขัดนะครับ การวางแผนควบคู่กันนะครับ เราอยากจะให้วางแผนว่า วันนี้เราเลิกงานเราจะไปไหน วันนี้เสาร์อาทิตย์นี้เราจะไปทำอะไร เราจะไปคุยกับใคร ใช่ไหมครับ เราจะต้องเราเราจะต้องเรียนรู้อะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเรามีสองแบบด้วยกันในศรีกรุงโบรกเกอร์ก็คือหนึ่งคุณอยากเป็นนักขาย ถ้าคุณเป็นนักขายความรู้ที่คุณจะต้องรู้ก็คือเรื่องการเช็คเบี้ย วิธีการชำระเงิน การตอบคำถามลูกค้านะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทราบอยู่แล้วว่าความรู้ในการขายต้องมีอะไร ความรู้ในการขยายครับ โครงสร้างแผน เอ็ม จี เอ็ม คุณชัดเจนหรือยัง เวลาคุณออกไป recruit เขาคุณอธิบายแผนได้ไหมนะครับ เขาถามคุณคุณคุณตอบผลตอบแทนให้เขาทราบได้ไหมนะครับ โครงสร้างระบบประกันภัยนะครับ การจ่ายค่าคอม การจ่ายค่าสายงานนะครับ การเช็คเบี้ย ระบบออนไลน์ของบริษัทที่ทีมงานคุณอยากรู้ทุกอย่างนะครับ อันนี้คุณต้องศึกษา คุณต้องใช้เวลาในการในการศึกษานะครับ หลังจากที่คุณวางวางวางแผนแล้วนะครับ ก็ขอให้คุณเริ่มเริ่มลงมือทำโดยโดยที่ดูว่าในวันนี้เย็นนี้คุณจะคุณจะไปไหนไปหาใครนะครับ อีกอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ผมนำนำมาใช้นะครับก็คือ คนทำงานประจำเนี่ย มันจะมีสภาวะหนึ่งเขาเรียกสภาวะกดดัน เคยเจอไหม กดดันกดดันกดดันช่วงไหนฮะสิ้นปี โบนัสไม่ได้กดดันไหมครับ กดกดดันโดนเจ้านายว่ากดดันกดดันไหมครับ โอ ที ไม่ได้กดดันไหมครับ เออตำแหน่งไม่ขึ้นกดดันไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าให้คุณเปลี่ยนความกดดันเป็นแรงผลักดันครับ โดนเจ้านายว่ามาทำศรีกรุงให้หนักขึ้นครับ เงินเดือนไม่ได้ ไม่เงินเดือนไม่ได้ต้องไม่ได้สิ โบนัสไม่ได้ ต้องมาทำศรีกรุงให้หนักขึ้นครับ ตำแหน่งไม่ขึ้น ไม่ต้องไปซีเรียสเอาเวลาคิดว่าทำไมฉันไม่ขึ้นมาทำศรีกรุงครับ เปลี่ยนแรงกดดันเป็นแรงผลักดัน คนทำงานประจำถูกใจใช่ไหม เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นกลไกของเราครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีความกดดันด้านหนึ่งแต่เรายังเอาความกดดันตรงนั้นติดไว้กับเราอยู่เนี่ยเรายิ่งกดดันหนักขึ้นแต่ถ้าเรามีอะไรอีกอย่างหนึ่งเอาไว้ให้เราผ่องถ่าย ใช่ไหมครับเราไปคุยกับทีมงานเรารู้ว่าเราตั้งเป้าหมายไปที่ไหนครับ Passive Land เราไม่ได้ตั้งเป้าแค่อาชีพเสริมนะเราตั้งเป้าว่าเราจะไปสู่ Passive Land คุณมองให้ไกลขึ้น นะครับคุณจะมองคุณจะพบว่าอ๋องานประจำไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น แต่ฉันมีเป้าหมายว่าฉันจะเดินเส้นนี้ตัวอย่างมีให้เห็นตั้งหลายคน ใช่ไหมครับ คนที่ทำงานประจำเนี่ยต้องบอกว่ามีความมีความโชคดีนะครับเพราะว่าคุณมีทรัพยากรอยู่ในมือพร้อมมี มีเงินพร้อม ถูกต้องไหมครับเจียดเวลานิดหน่อย ใช่ไหมครับมีทรัพยากรเริ่มต้นง่ายๆเลยเพื่อนในที่ทำงานเพื่อน ทรัพยากรที่คุณมีนะครับคุณไปเริ่มต้นกับเขาได้นะครับ ผมอยากจะให้คุณลอง ลองทดสอบดูหน่อยครับว่าวันนี้คุณ กำลังโฟกัสเรื่องอะไรอยู่เพราะว่าคนทำงานประจำมันจำกัดด้วยเรื่องเวลาใช่ไหมครับ คุณจะคุณมันโฟกัสเรื่องอะไรอยู่ คุณมีกระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับอ่า ผมอยากจะให้คุณลองเขียน กิจกรรมตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับ ในหนึ่งชั่วโมงนี้คุณทำอะไร นะ ในนามที่ผมทำงานประจำอยู่ผมก็ต้องมีปัจจัยพื้นฐานเนาะปัจจัยพื้นฐานก็คือการขับรถไปทำงานกินข้าวอาบน้ำประชุมในช่วงของการทำงานประจำเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานของเราใช่ไหมครับในเรื่องของความเป็นอยู่เป็นปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับเราจะมีการให้การให้คะแนนครับถ้าเราทำงานปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับเราจะให้คุณศูนย์คะแนนในชั่วโมงนั้น นะครับ อ่าแต่ถ้าคุณใช้เวลาที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ย เป้าหมายในการทำศรีกรุงโบรกเกอร์ให้สำเร็จเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้ใช้เวลานั้นในการโทร recruit เพื่อนใช้เวลาในการในการหาลูกค้าทำเว็บไซต์เข้าอบรมมานั่งฟังงาน Happy ผมให้คุณหนึ่งคะแนนครับ ในในชั่วโมงนั้นนะครับแต่ถ้ากิจกรรมในชั่วโมงนั้นของคุณเป็นกิจกรรมเสียเวลา เช่นอะไรบ้างฮะ กินข้าวนอกบ้าน ดูหนัง ดูละคร ช้อปปิ้ง งานแบบนี้คือกิจกรรมที่ไม่ไม่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ผมให้คุณลบหนึ่งคะแนนครับ คุณลองลองสำรวจตัวเองดูว่า ตอนนี้คุณกำลังโฟกัสเรื่องอะไร สิ่งที่คุณคิดว่าคุณโฟกัส กิจกรรมจริงๆของคุณโฟกัสจริง ๆ หรือเปล่า นะครับ ขอให้คุณลองลอง list ออกออกมาดู แล้วก็ลองปรับดูนะครับ ว่าถ้าวันนี้กิจกรรมในแต่ละวันของคุณ ยังไม่สอดคล้องที่ทำให้คุณไปสู่เป้าหมาย คุณต้องปรับคุณต้องปรับตัวเอง นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนผม ขับรถไปก็คุยกับลูกค้าไป ผมก็ให้คุณหนึ่งคะแนนนะ คุณอาบน้ำไปก็คิดไปว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร หรือถึงกระทั่งว่านอนแล้วก็ฝันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ผมก็ให้คุณหนึ่งคะแนนในชั่วโมงที่คุณนอนนะ นะครับ ลองลองดูครับว่าวันนี้ตัวเองเนี่ยกำลังกำลังโฟกัสกับกับกับอะไรอยู่ นะครับ ในช่วงท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะพูดเหมือนทุกๆคน นะครับ ทุกคนที่บอกว่านอกจากคุณจะวางแผนแล้ว นะครับ วางแผนให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็น นะครับ ไม่ต้องทำตามคนอื่นครับ คุณต้องวางแผนตัวคุณเองว่าคุณจะทำแบบไหนเป็นยังไง เพราะสถานการณ์ environment แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความทักษะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่คุณวางแผนแล้วอย่าลืมครับ คุณต้องลงมือทำ เพราะถ้าคุณไม่ลงมือทำเนี่ย ความฝันก็คือความฝัน การวางแผนก็อยู่ในกระดาษ นะครับ ที่ผมบอกให้คุณลงมือทำคือไงฮะ คุณลองหาเคส จริงๆ ลองมาแจ้งงานกับบริษัทแล้วหรือยัง บางคนเนี่ยอยากจะเจริญเติบโตคุยความฝันไปไกลมากเลย คุณเคยแจ้งงานเคสแรกของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เคยนะครับ ลองเอามาแจ้งดู มีปัญหาติดขัดอะไรยังไง คุณจะได้รู้ว่าทีมงานของคุณ ลูกค้าของคุณ ก็จะได้เจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน เราจะได้ตอบคำถามเขาได้ นะครับ ระหว่างทางที่คุณเดินทางไปสู่ Passive Land ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอเหมือนกัน ก็คือจะมีอุปสรรคบางอย่าง จะมี คนมาทาบทามคุณไปไหมไปไปขายกับฉันไหมรายได้เยอะกว่าเร็วกว่า ไปส่งงานกับฉันไหมรายได้ดีนะ ส่งที่นี่ค่าคอมมันน้อย ส่งที่ฉันค่าคอมมันเยอะกว่าหลายเท่าตัวเลย คุณแวะไปดูได้ครับ ไปดูว่าเขาทำอะไร ปลายทางเขาปลายทางเดียวกับเราหรือเปล่า Passive Land หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คุณกลับมาครับ คุณคุณกลับมาอยู่ในที่ที่คุณเป็น กลับมาถึงวันนี้ว่าวันนี้คุณตั้งเป้าว่าว่าอะไร นะครับ ช่วงท้ายขอฝากครับ คำย่อของความสำเร็จน่ารักน่ารักหนึ่งคำ นะครับ จดเลยนะครับ ที เอ็ม ซี ตัวย่อแห่งความสำเร็จ ตัว T นะครับ คุณ ต้องมีทีม ทีมของคุณจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น และถ้าคุณช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น คุณก็จะสำเร็จยิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ตัว M นะครับ ทีมของคุณจะมีคุณภาพได้นะครับ ทีมของคุณต้องผ่านการ meeting ครับ meeting สัมมนาให้ความรู้อบรมนะครับ เหมือนกับที่ทุกท่านพาทีมมาในวันนี้ วันนี้ถือเป็นหนึ่งหนึ่ง meeting นะครับ ทีมจะได้ความรู้และได้พลังใจได้กำลังใจไปนะครับ อันสุดท้าย C ก็คือ consult นะครับ consult เนี่ยคือคุณถ้าคุณให้คำให้คำปรึกษาให้ข้อเสนอแนะกับทีมงานได้นะครับ ทีมงานของคุณก็จะรู้สึกอบอุ่นใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามีว่ามีพี่เลี้ยงนะครับ เหมือนคุณแอมกับคุณตุ๊กตาเมื่อกี้ รู้สึกไหมครับว่าเขาอบอุ่นกันมาก เพราะเขาเป็น consult ต่อกันไงครับ ใช่ไหมครับ ก็ขอฝากตัวย่อนะครับ ตัวย่อแห่งความสำเร็จ ที เอ็ม ซี นะครับ และวันนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในวันนี้ตั้งเป้าให้ไปสู่ Passive Land และขอให้เหนื่อย สาม ปี Happy ชั่วโคตรทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณธรรมชาติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ